ตัวเร้าเตอร์กระจายสัญญาณ Wi-Fi แปลงซิมเน็ต 4G ตัวนี้เฮาสามารถพกพาไปได้เลยนะครับผม เวลาเฮาจะออกเดินทางนะครับ กะพกพานะครับผมแบบนี้นะครับ เอาเซตนี้ไปนะครับ พกพาใส่กระเป๋าเฮาเดินทางไปเลยนะครับ เวลาพี่น้องไปเที่ยวต่างจังหวัดต่างพื้นที่นะครับ เฮากะเอามาเสียบปลั๊กนะครับ แล้วก็คือตัวนี้มันทำงานก็คือแปลงซิมเน็ตของเฮานะครับ สัญญาณมันจะอยู่กับที่ซิมของเฮาตัวนี้ เฮาก็เอาซิมเน็ตเทพนะครับ ได้ทุกค่ายมาเสียบใส่ตัวเร้าเตอร์ มันก็จะมาเป็นกระจายสัญญาณเป็น Wi-Fi ของเฮา โดยที่เฮาก็เอาอะแดปเตอร์ไปเสียบตามห้องพักห้องเช่านะครับ ได้หมดเลยทุกพื้นที่นะครับผม ว่าแต่สัญญาณเน็ตของเฮาเนี่ย สัญญาณซิมของเฮามันมีเน็ตนะครับผม ตัวนี้นะครับผมรองรับความเร็วเน็ตได้ถึง 300 เมกเลยนะครับ ทางร้านก็จะให้อะแดปเตอร์มาตัวหนึ่ง แล้วก็สายแลนมาหนึ่งสาย เฮาสามารถเสียบสายแลนตัวนี้นะครับผมเนี่ย ช่องสายแลนเข้ากับสมาร์ททีวี เข้ากับโน้ตบุ๊กได้เลยนะครับผม หรือว่ากล้องวงจรปิดนะครับ เฮาสามารถใช้กับไอ้กล้องวงจรปิดก็ได้ สมาร์ททีวีนะครับผม โน้ตบุ๊ก มือถือได้ทุกอุปกรณ์เลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันแปลงเป็นสัญญาณ Wi-Fi แล้วนะครับ กระจายสัญญาณได้ทั่วบ้านนะครับ ตัวนี้คันบ่มีสิ่งกีดขวางเนี่ยได้ถึง 50 เมตรเลยนะครับผม มันแรงจริงนะครับผม เอาไปติดตั้งลองแล้วนะครับผม กล้องวงจรปิดอยู่หน้าบ้าน อยู่โรงรถก็สามารถเชื่อมต่อได้นะครับผม ตัวนี้ใช้ดี สินค้าตรงปกนะครับ เฮาก็บ่ต้องไปง้อเน็ตบ้านพี่น้องครับ คันพี่น้องอยู่พื้นที่ห่างไกล อยู่บ้านสวนนะครับ อยู่ห้องพักห้องเช่านะครับ บ่อยากไปเซ็นสัญญาเน็ตบ้านเนี่ย เอาตัวนี้เลยนะครับผม ไปใช้งานกัน เฮาก็ซื้อซิมเทพนะครับ ได้ทุกค่ายนะครับ ซิมเทพทุกมื้อนี้มันมีโปรเด็ดๆทั้งนั้นนะครับ บ่ว่าจะเป็น 15 เมก 20 เมก รายปีเนี่ย เฉลี่ยแล้วตกเดือนละ 200 กว่าบาทเองนะครับผม แต่คันพี่น้องติดตั้งเน็ตบ้านเนี่ย โอ้ บอกเลยว่า 500 ขึ้นนะครับผม แล้วก็สัญญา มีการผูกมัดสัญญาอีกนะครับ แต่ว่าตัวนี้เอาไปจบนะครับผม พกพาสะดวกนะครับ ใช้กับซิมได้ทุกค่ายนะครับผม เราเตอร์แปลงสัญญาณจากซิมเน็ตไปเป็นสัญญาณ Wi-Fi ใช้ดีจริงนะครับผม หากสนใจก็กดที่ตะกร้าล่างครับ